Michael Jordan. And also like you have to know about the material or the clothes
Georgetown Toy and Comic Contest.
they put on their clothes. Because some of their clothes cannot be stay very long. Yeah, like let's say like the leather, but it's not real leather. And then
นี่
ฮะ
ไปไหนก็ได้
ไหนอะ
ไหมเฮ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้หนึ่งโทเค็นเอามาอีกอันหนึ่ง ครับนี่ครับเกมคีบตุ๊กตาครับ we gonna play it's like
เอาไหนเอานี้ถูกกว่าไหม
grab
อันนี้ถูกอ่ะ
เออ
มันขี้เกียจแบกใช่ไหม
โอ้โหมึงยังไม่ได้ดังนั้นมึงรู้เลยมึงจะได้ไอ้สัตว์
มึงเอามึงกูให้มึงเลือกเลย ทำไงวะ นี่เลยอันนี้
นี่ เดี๋ยวไป
เอายัง
ไหนเลื่อนดิ นั่นแหละเอาตัวไหน
มีเวลาไหมนี่
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
มีม่วง
ลองอย่าลองเอายัง
อะ นั่นแหละ เรียบร้อย
ไอ้ควาย
เฮ้ย โอ้ย
เอามันจับแล้ว
เอาตาสุดท้ายครับ last game
ไปแล้วมั้ง กดเลย กดอีก อ๋อมันกดนี่ได้ เออมัน
ไอ้เหี้ยมันต้องกดอีกทีนึง
มันกดได้ หัดโง่นั้น ติดกระเป๋าติดกระเป๋า
เอา อีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
401 Airport นี่ครับ เราจะไปที่ อะไรนะ Lexis
This street.
Lexis Suite Hotel
ไม่ใช่หด
โอ้ตุ๊กตาสวย
บายันเลมัด
ไอ
Lexis Suite Hotel.
เล็กซิส สูตร เล็กซิสสูตรไม่ใช่สวีทเล็กซิสสูตรปีนังเป็น hotel
Lexis near airport.
The six hotel ah.
Yeah.
อ่ะฮะ
How much, sir?
3% ah.
3 person.
10.20.
10.50.
10.50
10.
สอง
Ah, okay lah.
Okay, thank you.
ถูกเหรอ
Thank man.